ถ่ายคลิปได้ไหมคะ ได้ใช่ไหม ที่ไลน์มาถามเมื่อวานตัว
อ๋อที่ไลน์มาถามเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะมีเป็นเซตเนี้ยค่ะลูกค้า จะมีทั้งหมดสามเซตค่ะ แต่ถ้าเซตหกร้อยห้าสิบเก้าบาทมีแป้งฝุ่น มีรองพื้นนะคะ แล้วก็มีเป็น primer ค่ะ
ถ้าอยากได้เซตเนี้ย
เซตนี้หกร้อยห้าสิบเก้าบาท
โอเคเดี๋ยวขอสวอชสีดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะกระปุกนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี primer หนึ่งชิ้นด้วยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ลูกค้าสนใจดูครบ หนึ่งพัน บาทไหมคะ แล้วฟรีเป็นกระเป๋าหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ
อืมอย่างอื่นไม่อยากได้อะไรอะมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะมีสินค้าราคาพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีเป็นลิปสติกค่ะ แล้วก็มีอายแชโดว์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะได้เงินเมื่อไหร่นะ ต้นทุนเพียบเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวยได้ทุกวันขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันหน้าสดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาเปิดถุง Cute Press ตัวนี้นะคะอ่ะนี่ Cute Press อันนี้นะคะ ว่ามิ้นไปซื้ออะไรมาบ้างในต้นคลิปเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะ จะมารีวิวการใช้งานจริงๆกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ อันนี้มิ้นลงครีมบำรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้หน้าสดเลยนะคะ ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทาอะไรเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการใช้ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ โอเค เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Cute Press Every Snow Oil Control Primer นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทาก่อนรองพื้นนะคะ สำหรับผิวหน้านะ โอเค เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ใช้กันให้เห็นเห็นเลยนะ วันนี้หน้าสดจริงนะ แอบมีสิวตรงนี้หนึ่งเม็ดด้วยอะ ทา ทาบางๆนะคะ อันนี้ทาครีมบำรุงอะไรเสร็จแล้วนะ ถึงจะเป็นทาตัวนี้นะคะ อันนี้ยังอยู่ในที่พักนะคะ เป็นเช้าวันที่สองที่มาทริปเที่ยวระนองนะคะ ข้างหลังจะเป็น นะบรรยากาศภายในห้องของโรงแรมชิโนนะคะ หลังจากที่เราทาไพรเมอร์ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะชื่อว่า Cute Press Every Snow Ultra Light Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นเนาะสำหรับผิวหน้านะคะ ที่มิ้นเลือกใช้จะเป็นเบอร์ เอ็น สอง นะคะ เบอร์นี้จะตรงกับสีผิวมิ้นเลยตรงแบบแทบจะดูไม่ออกเลยแหละ อันนี้จะมีสี่สีเนาะ มี เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง พี หนึ่ง พี สอง นะคะ แต่ของมิ้นเลือกใช้เบอร์ N เอ็น สอง เนาะ โอเค อันนี้ มิ้นจะเลือกใช้กับพับนะคะ อันนี้เป็นพับเดี๋ยวมิ้นจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ อืมจ้ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ ใน ในกล้องจะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยข้างที่ทาแล้วมันจะรู้สึกแบบสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่ได้แบบปกปิดอะไรมากนะ แต่ว่ายังเป็นงานผิวอยู่นะคะ อืม ยังเป็นงานผิวอยู่ ถ้าใครชอบปกปิดเนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้นะ แต่อันนี้แบบแต่งในแบบ everyday look สบายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ข้างนี้จะดูเนียนกว่าข้างนี้ แล้วก็จะดูขาวกว่า แล้วเหมือนกับช่วยรู อ่า เขาเรียกอะไร ช่วยเบลอรูขุมขนตรงนี้นิดหน่อยด้วย ถือว่าโอเคเลยนะคะตัวนี้ เห็นไหม เดี๋ยวมิ้นขอตัวทาตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนทั้งหน้าเลยนะคะ อ่ะ นี่หลังจากเราทาตัวรองพื้นตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดใครต้องการความปกปิดเนี่ย มิ้นแนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดเฉพาะจุดเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเงี้ย มิ้นมาเที่ยวเนี่ยก็คืออาจจะนอนดึกบ้างมีขอบใต้ตาคล้ำบ้างอะไรเงี้ยมิ้นก็จะเลือกใช้คอนซีลเลอร์ชนิดน้ำนะคะ ตัวนี้เนาะอันนี้เป็นยี่ห้ออื่นนะคะไม่ใช่ของ Cute Press นะ เราก็จะมาลง คอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดอีกทีนะคะ แต่ใครมีรอยสิวมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะไม่แนะนำนะ เพราะตัวนี้ก็ปกปิดแบบน้อยมาก แต่ว่าก็ ให้อารมณ์แบบงานผิวอะไรอย่างเงี้ยดูไม่หนาดูไม่เยอะ ถ้าใครชอบแบบเบาๆสบายๆแนะนำเลยนะคะตัวนี้เพราะมินก็ลองใช้มาหลายครั้งแหละ หลังจากนั้นเราก็ มาเกลี่ยให้เนียนเนาะ โอเค อ่า อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปเป็นแป้งแล้วนะ แป้งจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะชื่อว่า Cute Press Every Snow Translucent Loose Powder นะคะเป็นแป้งฝุ่นเนาะไม่มีสีนะคะมีสีเดียวคือใช้ได้ทุกเฉดผิวเลย เป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหม พอทาแป้งแล้วหน้าก็ดูแบบเนียนแล้วก็ผ่องขึ้นมาทันทีเลย พับที่เขาให้มาคุณภาพก็ใช้ได้นะคะ ไม่ได้นิ่มมากนะแต่ว่าไม่ได้แข็งนะที่เขาให้มาในกระปุกแป้งอันนี้นะคะ โอเค อันนี้คือใช้ผลิตภัณฑ์ในเซตนี้ของเขาเลยนะคะของ Cute Press เนาะ Every Snow โอเค หน้าไม่เหนียวมาละถือว่าเราทาแป้งเพียงพอแล้วเนาะ โอเค อันนี้ก็คือได้ประมาณนี้กับผลิตภัณฑ์ Cute Press สามชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นขอตัวไปแต่งหน้าต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอตอน finish look เลยแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นลุคแบบธรรมชาติเบาๆไปคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าจัดเต็มอะไรมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอน finish look เลยนะคะ โอเค finish look แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เป็นไงบ้างคะ พอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็โอเคนะคะ แบบน่าจะดูเนียนแล้วก็ใสขึ้น ประมาณนึงเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเติมตัวนี้นิดนึง Hair Shadow นะคะ Hair Shadow อันนี้เป็นของยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะ จะบอกว่าสามีนางหล่อมาก สามีเจ้าของ Hair Shadow อันเนี้ย โอเค อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลุคนี้นะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Cute Press Every Snow เนาะ นี่ที่ไปซื้อมาเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บาย